สวัสดีค่ะ ยายใหญ่เองนะคะ วันนี้ก็จะมาพูดเรื่องว่า คุณจะเติมพลังความฝันของคุณได้อย่างไรนะคะ คุณมีความฝันกันบ้างหรือเปล่า นะ ลองคิดดูซิว่า เราฝันอยากจะเป็นอะไรอะไรอย่างเงี้ยนะ สมัยย่านะ ย่าก็ฝันเหมือนกัน นะคะ ฝันว่าอยากจะ ไปเรียน ปริญญาเอกนะคะ ณ ต่างประเทศนะคะ อันนี้เป็นความฝันของย่านะคะ แต่ถามว่าความฝันนี้มันเกินความจริงไปไหม เนาะ มันเกินไปไหม ก็ไม่รู้อะ แต่ตอนเป็นเด็กเราก็ฝันไปอย่างนั้นน่ะ นะ ที่เราฝันอย่างนั้นก็เพราะว่าตัวเองเป็นคนที่เรียนหนังสือใช้ได้ เรียนหนังสือดี ก็มีความเพ้อฝันนะ พอเรียนดีเข้าก็ มันน่าจะเป็นไปได้ พอจากนั้น คือตอนประถมเนี่ย ก็ เรียนเป็นที่หนึ่งตลอด พอมัธยม มัธยมต้นก็ยังไม่ชัดเจน พอมัธยมปลายก็เป็นที่หนึ่งของจังหวัด ก็ยิ่งทำให้เกิดความมั่นใจ นะคะ แต่ อันนี้ยังไม่พูดถึงคำว่าแต่เนาะ ทีนี้พอไปเรียนปริญญาตรี ก็ไปทำรีเสิร์ชกับอาจารย์เนี่ย เป็นวิชาสุดท้ายของการ จะผ่านปริญญาตรี อาจารย์ท่านก็บอกว่า เนี่ย เป็นคนที่ทำรีเสิร์ชใช้ได้เลยนะเนี่ย ถ้าเกิดไปทำปริญญาโทของ คือพอๆกับปริญญาโทที่ต่างประเทศเลยที่ท่านไปเรียนมาอะไรเงี้ย โอ้ย คราวนี้ก็ยิ่งอะไรอ่ะ ยิ่งเชื่อมั่นใหญ่อะสิ ใช่ไหม อุยตายแล้ว เราเก่งอ่ะ เราต้องไปเรียนได้แน่ๆเลยอะไรเงี้ย เพราะแล้วในฝัน ใจฝันเลย ปริญญาโทนี่ก็ฝันแล้ว จะไปเรียนที่ไหน พออาจารย์ถามก็บอกเลย ว่าที่มหาลัยนี้ อาจารย์ก็บอก ใช้ได้เลย ดี อ้าว ได้แล้ว คือเป็นความฝันที่ต่อเนื่อง ไม่ใช่ว่า ไม่คิดไว้ก่อนนะ มันคิดเอาไว้ก่อน ทุกสเต็ปเลย อันนี้คือความฝัน ฝันไปเรื่อยๆ แต่เอาละ แต่มันเป็นจริงได้ไหม มัน มัน absolutely มัน impossible เลยอะ เพราะว่าความฝันของเราเนี่ยมันถูกตีกรอบด้วยคำว่า ไปเป็นครู นะเป็นข้าราชการไปเป็นครู จบมาเป็นครูก็พอ นี่คือคำนี้ นะคะซึ่งเป็นเหมือนอาญาสิทธิ์ ของยุคสมัยนั้นแล้วก็ของผู้ปกครองในยุคนั้นซึ่งถ้าเป็นผู้หญิงแล้วเนี่ยก็คือต้องเป็นครู ย่าก็โอเคนะย่าก็ accept นะ ก็ยอมรับในสิ่งนั้นแต่ว่า แต่ลึกๆแล้วอ่ะ อยากอย่างนั้นอยากอย่างนั้น นะคะ เสร็จแล้ว ได้ไหมอ่ะ ถามว่าได้ไหม ยิ่งพอมาทำงานเป็นครูแล้วก็มาทำงานเป็นข้าราชการมาเจอคนอีกคนหนึ่ง ซึ่ง มาย้ำความรู้สึกเราอีกว่า นี่ ถ้าพี่เป็นเธอนะ พี่น่ะจะไปทำงานต่างประเทศ เธอเก่งภาษาแบบนี้เธอควรต้องไปอยู่ต่างประเทศ โอ้ยิ่งทำให้ย่ายิ่ง หนักเข้าไปอีก คือรู้สึก ผิดหวังมากกับความฝันที่มันไม่เป็นจริง เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงเนี้ย อันนี้คือเรื่องเล่า ความผิดพลาดแต่มันไม่ใช่ว่าเป็นความเลวร้ายนะ เพียงแต่ว่าความฝันน่ะมันไม่ได้เป็นจริง เพราะฉะนั้นย่าเนี่ยอยากจะให้ทุกคนน่ะมีความฝันที่เป็นจริง มันจะได้มีความสุข ทีนี้ทำยังไงล่ะ ย่าก็เลยเอาไอ้ตัว failure อันเนี้ย คือ ข้อผิดพลาดอันเนี้ยมาพูดให้ฟังว่า ถ้าจริงๆแล้วเนี่ย อันดับแรกเนี่ยวิธีการน่ะนะ อันดับแรกเราต้องดูที่ตัวเราเองอะ ตัวเราเองอะว่าเราเนี่ย ฝันจริงหรือเปล่า เอาแน่นะ บางคนก็ ฝันลมๆแล้งๆอะแบบ ตัวเองไอ้ อะไรอะทักษะหรือความสามารถไม่ได้สอดคล้องแต่ก็ฝันไปเรื่อยๆอยากเป็นดาราอยากเป็นนู่นนี่อยากดังอยาก แต่ทักษะไม่ได้หรืออะไรเงี้ยคือหนึ่งคุณจะต้องมี ความสามารถและมีทักษะในตัวของคุณที่สอดคล้องกับความฝันนั้นนะ อย่าเพ้อฝันเพ้อเจ้อนะคะ ย่าบอกว่าคุณต้องดูตัวคุณเองก่อน นะคะดูตัวคุณเองว่าคุณ believe หรือเปล่า คุณเชื่อในสิ่งนั้นหรือเปล่า ว่าคุณจะเป็นคุณจะได้คุณต้องทำได้ คุณต้อง believe มัน นะคุณต้องเชื่อ ว่าคุณต้องเป็นให้ได้ มาหันมาถามตัวเอง มาถามย่า ย่า believe ไหม ไม่ ย่าไม่ได้ believe ย่าเพียงแต่เป็นความคิด เป็นไอเดียล่องลอย คืออยากอะเป็นความ want มากกว่า ใช่ไหมฮะ need <laughs> แต่ไม่มีความ believe ว่าเราจะทำได้ แล้วสิ่งต่อไป ไม่ believe แล้วยังไม่มุ่งมั่นอีก ไม่โฟกัส ใช่ไหม มันต้องโฟกัส ทำยังไงโฟกัส ฉันต้องไปให้ได้ ฉันต้องไปเรียนต่อต่างประเทศให้ได้ ฉันต้องปริญญาเอกให้ได้ นี่ปริญญาโทนะ แต่พอปริญญาเอกเป็นไง ห้อยค่ะ ห้อย ต้องใช้คำว่าห้อย คือไม่มีความมุ่งมั่น ไม่โฟกัส ไปเรื่องอื่น แต่งงแต่งงานไปเรื่อยเฉย ไม่โฟกัสจริงไหม ไปเปลี่ยน ไปเรื่อยๆไป ทำเอาชีวิตตัวเองไปให้คนอื่นบงการ ไม่ใช่บงการ มันเป็นแผนของคนอื่น ไม่ใช่แผนของเรา เห็นไหม เป็นแผนของคนอื่น คุณต้องมีแผนของตัวเอง มี goal ของตัวเอง แล้วคุณก็วางแผน แล้วคุณก็มี process มี step ของมัน มันถึงจะไปได้ แล้วอีกอย่างหนึ่ง คุณโฟกัสและอย่างหนึ่งก็อย่างหนึ่งแล้ว คุณต้องโฟกัส และอีกอย่างหนึ่งเนี่ยสำคัญมาก ย่าเนี่ยมีความกลัว fear ความกลัวที่มันบังเกิดขึ้นกับตัวเองเนี่ย กลัวอะไรบ้าง กลัวว่าเราจะไปได้ไหม เราจะไปเรียนได้จริงเหรอ ใครจะส่งนะกลัวคนอื่นแล้ว ใครจะส่ง เขาจะมีเงินให้เราไปเรียนเหรอ พ่อแม่จะมีเงินให้เราไปเรียนเหรอ เราจะสอบได้เหรอ ถ้าเราจะไปชิงทุนเราจะสอบได้เหรอ โอ้ มีแต่คำถาม ใช่ไหม มีแต่คำถาม แต่ไม่ได้มีสิ่งที่ออกไปดูก่อน ออกไปหาก่อน ไม่เลย มีอยู่ครั้งเดียว ย่าส่งแอปพลิเคชัน ส่งไป apply ที่ออสเตรเลีย ส่งไปเพื่อขอเรียน เพื่อเรียนปริญญาเอกเนี่ยนะ ย่า apply ไปแต่ไม่สำเร็จ มันจะสำเร็จได้ยังไงอ่ะ ถ้าไม่ได้ครั้งหนึ่งมันก็ต้องทำอีกอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม แต่ทำไม่ได้ทำครั้งที่สองครั้งที่สามนะคะส่งไปครั้งเดียวแล้วไม่ได้ก็ไม่ได้ อะไรอย่างเงี้ย ย่าถึงบอกว่าความโฟกัสไม่มี ความมุ่งมั่นไม่มี มันเลยล้มเหลว มันเลยไม่ได้ตามฝัน ไม่ใช่ว่าล้มเหลวนะ ไม่เป็นไปตามฝัน เพราะฉะนั้นเนี่ย ทุกคนต้องทำตัวเองก่อนนะ 1 believe 2 focus 3 อย่ากลัวนะอย่ากลัว อันที่สองสำหรับผู้ปกครอง ผู้ปกครองควรต้องสนับสนุน ควรต้อง support ลูกๆ ต้องถามว่าเขารักอะไร เขาฝันที่จะเป็นอะไร ช่วยสร้างฝันให้เขาเป็นจริงด้วย ลูกเนี่ยเขาอยู่ด้วยชีวิตของเขาเองนะ เขาไม่ได้เกิดมาเพื่อที่จะทำอะไรให้กับคุณ <laughs> อันนี้มันเลยผ่านมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะ ย่าถึงเขียนหนังสือไว้ว่า ฉันเกิดมาเพื่อใคร ใช่ไหมคะ ฉันเกิดมาเพื่อใคร ฉันทำทุกอย่างเพื่อใคร ตลอดชีวิตอะไรอย่างเงี้ย อันนั้นเป็นเรื่องเลยไปแล้ว แต่ในข้อนี้ก็คือมี2ประเด็นก็คือตัวเองกับผู้ปกครองนะคะ ผู้ปกครองขอร้องว่าให้ช่วยสนับสนุน เด็กๆด้วยดูเขาด้วยนะคะ เหมือนอย่างที่ย่าบอกเลยไงว่าทำไมย่าถึงต้องเขียนเรื่อง 5 Step for Kids Programming Strategy เพราะให้มันเกิดความเป็น objective ไม่ subjective หรือไม่ bias ของคนใดคนหนึ่งนะคะสำหรับวันนี้เนี่ยย่าก็ให้เทคนิค 2 ประเด็นอันนี้นะคะมันเป็นความไม่เป็นไปตามฝันของย่าแล้วนำมาแนะนำนะ เป็น advice เป็น suggestion ของย่าว่าควรต้องทำอย่างนี้นะ ตัวเราเองก่อนนะ แล้วก็ผู้ปกครอง ก็สำหรับคลิปนี้ย่าฝากไว้เท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ